สวัสดีครับพี่น้อง พี่เต้งวันมาถึงแต่บ้านแต่เช้าเลยครับมาตามให้ไปตีผึ้งเสียงว่าก่อไฟไม่ได้ครับหน้าฝน เป็นธรรมดาครับก่อไฟเราไปตอดหมา
ตดคนตดไอ้สัตว์ตด
น่ะ ผึ้งอยู่ในบ้านครับ
หน้าฝน
ก็ที่แรกก็ไม่ตอดหรอกใช่ไหม
อืมที่แรกก็ไม่เจ็บ
พอฝนยังไม่ลงไม่ตอดหรอกพอฝนลงแล้ว
นั่นดิ ผมนี่ตดเล็กหน่อยเลยแก
ชุกๆอ่าที่นี่ก็ เป็นห่วง เป็นห่วงลูก กลัวตอด เดี๋ยวไปดูกันครับที่บ้านพี่แตงอ่อน รังใหญ่ไหม มันตอดลักษณะไหนถึงตอด แล้วผมจะโดนไหม ไปรอรุ่นรอชมครับหัวหน้าจะมีไหมฝนลงสองวัน วันสองวันแหละ ไปครับพี่น้องไปบ้านพี่แตงอ่อนเลย เอาพี่น้องทำครบครับพี่น้อง ใบตองกับกิ่งสาบเสือแห้ง กบยังใหญ่
ต้องจุดไปตั้งแต่ตรงนี้เลยแม่ดุ
มีเสียงเพลงครับเสียงอาจจะขาดขาดหายหายช่วงทำขบ เดี๋ยวจะรอสักหน่อยให้เสียง เสียงเพลงหายตีผึ้งในบ้านก็อย่างนี้แหละครับมีเสียง เสียงมันเยอะเสียงเพลงเสียงอะไร ใบตองแห้ง แล้วก็สาบเสือมัดข้างในก่อนครับ เดี๋ยวว่าตอดหมาตอดเจ้าของ
วิ่งไล่มาวานนี่ตั้งสองรอบจังวะ เป็นอย่างงี้แหละผึ้งหน้าฝนจะดุ
ใช่
เขาสาให้มาอยู่ในบ้านแม่ลำยังใหญ่
เรียบร้อยครับข้างใน นี่แหละข้างใน ข้างนอกก็จะเป็นใบไม้สดอะไรก็ได้ หาแถวนี้แหละครับ หลวม แล้วก็เริ่มแน่น ผึ้งไม่สูงครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดู ดูผึ้ง อ่ะเสียงเพลงเริ่มเงียบแล้วต้องทำใจครับตีผึ้งในบ้าน เราจะดูอีกทีหนึ่งในวิดีโอ นี่แน่นเลยครับตรงมือจับนี่แน่นเลย อืม สายสะพายไม่ต้องครับ อืม โอ้พึ่งไม่สูงสายสะพายไม่ต้อง อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ
โอ้โหมีตัดหนึ่งไปอ่ะ
อ่าช่างมัน อ่าไป เดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งกันเลยครับ กบเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูอึ่งพี่แตงอ่อนครับใครสนใจอึ่ง กบแล้วเรียบร้อย นี่ครับอึ่ง หลายอยู่พี่แตงอ่อน เหลือประมาณสามสี่โลพุ่นละโอ้ นี่เป็นอึ่งไม่แดงครับ อึ่งคางลายนั่นเอง โอ้มีตัวใหญ่ครับบู อ๋อ เขาชอบหาอึ่งครับเฮ้ยพี่แตงอ่อน เดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งกันเลยครับ เสียงเงียบแล้ว นี่ครับอยู่ต้นนี้ ต้นมะม่วงต่ำๆเลย ปอดรังอย่างใหญ่ เดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ ปอด ดูครับรังนี้ต้องแอบแอบถ่ายหน่อย อืมรังอย่างใหญ่ เดี๋ยวจุดขบด้านล่างเลยครับ ไม่สูงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง <coughs> เสียงเพลงเงียบเงียบแล้ว ตีผึ้งในบ้านต้องอย่างนี้แหละครับพี่น้อง ต้องทำใจ เครื่องตะวันดิ อ่ะ ติดง่ายครับควรดีสำหรับใบตองแต่อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวก็ดับ ที่ไม่ดับก็คือ กิ่งสับเสือแห่งที่ไม่ดับ ที่ช่วยกันสองอย่างก็ นะทุกคนเถอะโอ้ ยอ <laughs> อ่ะลุย นอนรังอยู่ด้านบนเนี่ย โอ้โหงามเว้ย โอ้ โอ้ ยังใหญ่ รังยังใหญ่ มันหนักพิตาคาโบ เอ้า กินมะม่วง มีมะม่วงได้ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย ไม่ธรรมดาเลย มะนาวปิตา ขึ้นไปคอมคอนโอ้มีม ทั้งมีมทั้งผึ้งเลยอยู่ต้นเดียวกัน ว้าย ควร อ่ะดูไกลๆกันเลย ไกล น้ำ โอ้ โอ้โห ว้าวขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ้โห อีกด้านหนึ่งอยู่ตรงงามพอดี มาลุ้นกัน ขึ้นเนอะ โอ้โห โอ้ ว้า อย่างใหญ่ครับลัง อ่ะ มีมอยู่ด้านหลังนี่ครับ มีมโดนคนแล้ว เงียบมิม เอ้า อืม น้ำค่อยดูไป อ้าวมีน้ำด้านบนเลย เอาตัดผึ้งกันเลยทางกล้องครับอีกสักครู่ เอา ลุย สวย สวยไหม มะม่วงสุก ม่วง น้ำดอกไม้สุก <laughs> อ่ะ อ่ะถุงใหม่ครับพี่น้องเมือกถุงใหม่ สองถุง ออกหมดครับผึ้งตอด ตอดจังคน หมา นั่นเสียงไก่ ตอดไก่ดอดู ห่างหายจากควนไปนาน มอตั้งกล้องหาถุงหาอุปกรณ์ก็ควรหน่อย ละ โอ้ เออ เน่า เน่าอยู่ยังไงเนี่ย น้ำมันอยู่ยังไงเนี่ย เหมือนกิ่งมันโค้ง ได้ก่อน โอ้หนาวไหม หนาวมาถึงนี่เลย ประวัติเรามี <laughs> ประวัติเรามี ประวัติดีๆ อ่ะ ใส่สองถุง อ่า ดูหน่อย ละ ติดงามอย่างนี้แหละโอ้น้ำยังสวย เออติดงามตรงไหน นั่นละ โอเค เรียบร้อย นี่ใหญ่ครับพี่น้อง เออ ธรรมดาแล้วพุงที่สอง ล่างพอก็ต้องเอาออกหมดครับพี่น้องมันตอด ตอดอย่างนี้เหลือไว้ไม่ได้หรอกครับยิ่งแต่อนาคตยิ่งจะตอดใหญ่ ที่แรกว่าจะตอนตรงหน่อย โอ้ยยังยาวโอ้ ทำสามชิ้น ใหญ่จริง ลงกันเลยครับพี่น้อง ใหญ่ดี อ่ะลง อ่ะพี่น้องก็ผมเอาลังชิ้นเดียวนี่ครับ แล้วหัวน้ำจะแบ่งกันคนละครึ่งครับหัวน้ำอย่างใหญ่ สี่โลห้าโลห้าโลไม่ขาดเลยหัวน้ำคนละสองโล ประมาณเอา ลังให้พี่แตงอ่อนครับลังสองชิ้น อ่ะแบ่งหัวน้ำกันเลยครับก่อไงก็เดี๋ยวจะเสียงเพลงจะมาครับพี่น้องขอบก็ขอขอบคุณนะ ที่รับชมตลอดคลิปก็เสียงเพลงในบ้านครับเสียงเพลงก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่เสียงอาจจะหายบ้างหรือว่าจะดูวิดีโออีกทีหนึ่งว่าควรจะตัดไหมเสียงเพลงมันเป็นลิขสิทธิ์ครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่แตงอ่อน ที่แนะนำมาสำหรับหมาย ตีผึ้งตอดหมาตอดโคนสายเลยนานี่ จบคลิปครับเจอกันคลิปหน้ากับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ